เอาละผมมาชมกันต่อเลยครับผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง Outlast นะครับผมน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของเกมแล้วถ้าใครเคยเล่นนะครับผม ตรงนี้ก็คือสว่างไสวเลยนะครับ ปิดประตูก่อน เพราะว่าที่จริงเราต้องออกจากที่นี่ได้แล้วนะครับ แต่ไม่สามารถออกไปได้นะ เพราะว่าลิฟต์บังคับให้มาลงที่นี่แทนนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อมาร์ตินเผาร่างตัวเองจนตายอ่ะ เนี่ยต้องหาทางออกอื่นอ่ะ เนี่ย ไปเลย โอ้คงไม่ต้องใช้ฐานไฟฉายแล้วมั้งสว่างขนาดนี้เนี่ย โอ้โห นี่เหรอ ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดตอนนั้นน่ะ กล้องอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> จำได้กล้องอยู่แถวนี้นี่หว่า ไม่เห็นมีเลยอ่ะ มีเอกสารนะครับ มา โอ้ย สว่างไม่ต้องกลัวแล้ว แฟรงเกนสไตน์หรือเทพโพมีธีอุสองค์ใหม่โดยเมรี่มัสรี ออกมาเป็นคำสอนเลย ฉันร่ำไห้กับผู้ชายจากโง่เขลาไปความภาคภูมิใจของบรรยายเจ้าเพียงใดอยู่เถอะ การพูดถึงอะไรที่ตัวเองและข้องเงาในความโกรธกระวนกระวายและเลือดทั้งหมด เพื่อเข้าสู่การทำสมาธิอีกด้านหนึ่งของการกระทำครับผม เนี่ยเละหมดเลย ดูดิ โอ้โห ดูซากดิ อ๋อเนี่ยต้องใช้นิดนึงละ อืม โอ้โห ตรงนี้มืดหน่อยว่ะ เซฟแล้วครับผม เย้ โอ้โห เป็นซากเป็นนั่นเลยอะ มีบล็อก A อ่ะเนี่ย ไม่ได้ เข้ามาแล้ว ปิดประตูเรียบร้อย โอ้โห ไส้ทั้งนั้นเลย <laughs> ไส้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่รู้ให้ให้เขาลงนี่มาทำไมอ่ะ ดูดิ ดูความน่ากลัวของมันดิ นี่เกมออกมาตั้งนานแล้วนะ เกมนี้ออกตั้งแต่ สองพันสิบสาม อ่ะ สิบปีที่แล้วครับ ยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลย ตอนนี้เวลาตีสี่เหรอ โอ้โห ตีสี่เว้ย บล็อก A ประตูนี้อะเข้าไปได้ โอ้โห เลือดสาดเลยครับพี่น้อง มีกระสายหนึ่งอันนะครับ นี่ดีกว่า มา โอ้โห แรงโครงการ Walrider ว่ะ โอ้ยาวมากเลยอะ เจฟเฟอร์โรเลนส์ พอสเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านในใจก่อน โอ้เป็นการเชิญสู่คนไข้โครงการ Walrider ครั้งที่สิบสี่ มีการตอบสนองจากคนไข้คนอื่น โอ้ โอเค เป็นรายงาน Walrider ครับ ไม่มีอะไร ไอ้นี่เปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะ ปิดดีกว่า ไป ไปดิ โอเค หืม เซฟแล้วเหรอ Delivery Exit อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้โห ตกใจหมด นึกว่ามีอะไร ปิดประตูด้วย อ่ะ ไปเรื่อยครับ อ้าว ตรงนี้เข้าไปได้ว่ะ เข้านี้ก่อนนะครับ อืม โอเค ปิด โอ้โห มอ Morphogenic Engine นี่มันสูตรคำนวณนี่ว่ะ โอ้โห อย่างยากเลยอะ ไม่รู้หรอก เรียนไม่เก่งด้วย ไม่จบคณิตมา ตีสี่อยู่เลยอะ เปิดไว้งั้นแหละ นี่ตีสี่จริงเหรอเนี่ย ทำไมดูมาตอนเช้าๆเลยอะ โอเค ไปดีกว่าครับ โอ้โห โอ้ตกใจหมดเลย อ๋อ ตรงนี้มีให้สำรวจด้วยวะ แต่ไม่มีอะไรครับตรงนี้ โอ้ ตรงนี้เละมากเลย โอ้ ตรงนี้มืดว่ะ มืดเลยตรงนี้ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย Walrider นี่ว่ะ เฮ้ย อือหือ Walrider Walrider อือหือ มัน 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 มันเล่นงานเราแล้ว นั่นไง Walrider อะ ต้องกลับไปทางเดิมเลยอะ กลับทางเดิม กลับทางเดิม อุ้ย โอ้โห เจอไอ้นี่ว่ะ คิสวอล์กเกอร์ เอาโดนเลย โอ้โห มันยังอยู่อีกอะ เอาละครับ นี่ โดนซะ นี่ โดน Walrider จัดการแล้ว นี่ อืม ฉีกไปเลยนะเรียบร้อยครับ ไอ้คิสวอล์กเกอร์ตายแล้วเรียบร้อย โอ้โห Walrider โหดงี้เองอะ นี่แหละพี่ นี่แหละคือวิธีตายของแก ถูกกระชากไปชิ้นๆจากข้างใน ได้เห็นใครก็ดูแกเลิกไปทั่วกำแพง แกรอดพ้นจากนรกนี้ไปแล้วล่ะคิสวอล์กเกอร์เอ้ย พระเจ้าช่วยฉัน แต่ไม่ช่วยแกหรอกนะ <laughs> เรียบร้อยครับ คิสวอล์กเกอร์ตายไปแล้วครับผม เละนะ จะบอกศัตรูต่อไปที่เราเจอคือ Walrider อะ คิดวอลเกอร์เรียบร้อยไปแล้วครับผม โอ้ย ไปแล้ว ไป ไป ไปทางนี้เลย เนี่ยไปทางนี้เลย ไปทางที่มานี่แหละ เอาไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้ อ๋อ ต้องกลับไปทางเดิมเหรอ รู้สึกไปทางเดิมครับ เออ ต้องกลับไปที่เก่าอ่ะ เมื่อกี้เรามาประตูนี้ใช่ป่ะ นี่ตรงนี้ โอ้โห เละเลย คริสวอลเกอร์ ต้องไปกลับไปทางเดิมว่ะ เพราะตรงนี้มันตันแล้วอ่ะ
Over here, please.
ฮะ
I must.
เอาห้องนี้เปิดเว้ย อ้าว เจ้าของที่นี่เหรอ
I know. I am supposed to be dead. No, no such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy.
คนนี้เจ้าของโครงการปะเนี่ย
Takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, poor idiot. Do you know what this symbol represents?
ไม่รู้อ่ะ
It warns of a nanohazard.
นาโนฮัสซาดเหรอ
Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered.
มันเหมือนไม่พูดอะไรเลยอ่ะ แม่งขยับ
Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories.
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอ่ะ
It's the natural function of cells to produce molecules. But through psychosomatic direction, we engineer the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy.
อื ม
Turn off his life support,
อ๋
his anesthesia.
อ
You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
อืม โอเคครับ อ๋อ ไอ้วอลเลเดอร์คือไอ้บิลลี่นั่นเองเหรอเนี่ย โอเค ไปละ
We achieved something like this in nineteen forty-four. Those fascists thought it was spirits. I let them believe it. Let them kill themselves, thinking there was some kind of afterlife
โอ้โหหน้าปืนมาใช้ได้ ว่ะ ใช้ไม่ได้ทั้งอัน
empty promised. Fools. Poor Alan. He would weep To see what I've built from his dreams. Billy doesn't mean harm. He's a child with a damaged mind, granted the powers of a god. It would make any of us into a monster. You must end this. You all must die here. Murkoff knew the danger,
อื ม
but they didn't care. In the corporation's mind, we were all just dollar amounts in a ledger. And the profits Project Walrider promised overshadowed whatever pitiful balance a few doctors and patients amounted to. He will spread if you don't stop him. The morphogenic engine is self-perpetuating.
เครื่องมอร์โฟเจนิก
I pray to God you have the strength to end it here with your death. More than anything, I want rest. Billy will not let me die. You could never imagine how cruel this is. I only want to die.
อืม โอเคครับ หมดแล้วใช่ไหมสำหรับบทสนทนาขอบคุณมาก อ๋อ ศัตรูที่เราเจอตอนนี้ก็น่าจะเป็นบิลลี่แล้วครับ บิลลี่หรือวอลไรเดอร์นี่แหละ เรียกได้สองอย่าง เรียกบิลลี่ดีกว่า ต้องไปทางเดิมใช่ป่ะ ผมไม่รู้อ่ะ เนี่ยกลับไปทางนี้ป่ะ เพราะเมื่อกี้นี่มันล็อกไปไม่ได้ไง อ๋อ ไม่ใช่อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ทางเดิมอ่ะ ผมลืมแล้ว โอ้ย้อนกลับไกลเลยว่ะ บล็อก เอ ไปไม่ได้แล้วครับสรุปอ่ะ ผมลืมแล้วไง ต้องย้อนกลับไปยาวๆเลยอ่ะ โอ้โห ย้อนกลับไปยาวมากอ่ะ เนี่ยย้อนไปตรงนี้เลยครับ เนี่ยต้องไป อ๋อ Morphogenic M โอ้โห เพิ่ง <laughs> ขอโทษครับ ผมลืมอ่านดูครับ ต้องไปทางนี้แหละ อ๋อ ทางนี้นี่เอง อ๋อ ไอคน ไอคนเมื่อกี้เปิดประตูให้สินะ โอ้ ทางนี้สินะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ล็อกแล้ว เซฟมาด้วย ที่หายแล้วไง ตรงนี้ห้องน้ำ โอ้ย บิลลี่ มัน มันเป็นวอลไรเดอร์ มันไม่สามารถเหมือนคนได้ มันทะลุแน่ๆเลย ศัตรูตัวนี้คือบิลลี่สินะ หรือวอลไรเดอร์นั่นเอง นี่ไม่ใช่ นี่โรงอาหาร โอเค โอ้โห นี่โรงอาหารเลยเนี่ย บุฟเฟ่หรือไงวะเนี่ย โอ้โห เละว่ะ ดีนะครับ สว่าง สว่างค่อยชั่วหน่อย ไม่ต้องไปมืดๆเหมือนที่ผ่านมา ความน่ากลัวเริ่มน้อยลงหน่อยอะ โอ้ซ้ายหรือขวาวะเนี่ย เราไปทางขวาก่อน ขวาไม่มีอะไรเว้ย ขวา อืม ขยับไปอีกห้านาทีเองอะตีสี่สิบนาทีเอง อะไรอะ อะไรอะ อ๋อ นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว มันไปออกมาไปทางนั้นเว้ย โหต้องใช้กล้องอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว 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 อือหือ เอ้ยเอ้ย อือหือ มาแล้ว อือหือ อย่าใกล้เลย อย่า เฮ้ย อย่า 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 อย่าทำอะไร อย่าทำอะไรข้าเลย บิลลี่ เอ๋ย อย่าทำอะไรข้าเลย บิลลี่ นี่นี่นี่โอเค นี่แหละ ไปทางนี้ไปทางนี้โอเคไปทางนี้ไปทางนี้ไปนี้ โอเคไปเลยอือหือไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย แซกนี่แซกนี่เออแซกนี่โอเค มันตามมาได้อยู่แล้วต้องรีบต้องรีบไปหาที่สุดมันมาแล้ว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  เอ้ยฐานสองก้อนฐานสองก้อนรีบแล้วก็ไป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  เอาไปส่องวอลไรเดอร์แน่เลยอ่ะ โอเคปิดไปก็เท่านั้นแหละครับไป โอเครอด อ่ามาทางนี้แล้ว save แล้วด้วยถูกต้องนะครับนี่ไง Engine Chamber มันพยายามขัดขวางเราแน่เลยอ่ะไม่ให้ปิดเครื่องนั้นแน่ๆอย่างชัวร์ๆแล้ว เอกสารว่ะ มา ลุย เอกสารเว้ย ข้อความจากที่รูดอฟเวอร์นิกอ๋อไอ้รูดอฟนั่นเหรอที่ปรึกษาหมายเลข เอ็ม เอ็น ศูนย์ศูนย์แปด ในความเชื่อคนหมู่มากหรือปล่อยให้คนใครมีความผลเชื่อของคุณ อย่างเรื่องนี้จะช่วยอยู่ในจำภาพลวงตาผู้เป็นเจ้า เรามาเข้าไปความสับสนวุ่นวายเรียกว่าพระเจ้ามาโดยตลอดตอนนี้เราเผชิญอำนาจ ทำลายความเชื่อเราได้อย่าได้ถูกล่อลวง จำไว้พวกเราคือนักวิทยาศาสตร์ scientist โอเค นี่เปิดได้ใช่ไหม เปิดได้นะครับปิดไว้ก่อนเลยกันเหนียวโอเค ไปเราต้องไปมุ่งไปทางหลัก โว้ โหนี่มันอะไรกันเนี่ยเอาเซฟมาด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวเขาเขาทดลองอะไรกันอ่ะแปลกๆเนี่ย นี่ถ่านไม่ต้องใช้แล้วอ่ะ เราต้อง โอ้โห เก้าก้อน จากสิบก้อน ปิดวาล์วเหลวระบบพยุงชีวิต อ๋อ อีกตัวหนึ่งตายไปแล้ว นี่ใช่ไหมไอ้บิลลี่อ่ะ ไอ้บิลลี่ใช่ไหมเนี่ยที่เป็น Walrider ตอนเนี้ย โอเค ต้องอ่านเอกสารก่อน ระบบจิตเมิร์กออฟการดูแลห้องของ อ๋อ การดูแลของห้องเครื่องนี้เลย ตัวสำคัญ ตัวฟูโอโรคาร์บอนออกซิเจนอับ สำรอง ทันที อ๋อ นี่คือการทำงานของเครื่องนี้ครับ โอเค เครื่องนี้เลย เราจะไปทางไหนดีอะ ไปทางขวานี้ก่อนดีกว่าไหม ไปทางขวาดีกว่า โอเค ไปทางขวาจะไม่ผิดนะ เปิดไว้งี้แหละ เดี๋ยวจะได้วิ่งง่ายๆ อ่า ตรงนี้สินะ เซฟแล้วด้วย เปิดไว้เลยครับ เพราะว่าไอ้นั่นมันทะลุมาได้อยู่แล้ว มันไม่ใช่คน มันเป็นร่างวิญญาณอยู่แล้ว โอเค นี่มีอะไรวะ เสียงก็บิ้วเหลือเกิน โอ้ย เอกสารอีกแล้วมา บันทึกส่วนตัวของดอกเตอร์เวอร์นิก แฟรงเกนสไตน์ หรือเทพ เอ่อ โพมีธีอุสองค์ใหม่โดยแมรี่ เชสลีย์ อ๋อ ตีพิมพ์โดยไม่ทราบชื่อปี หนึ่งแปดหนึ่งแปด ตัดมาจากว่าที่สี่ จงเรียนรู้จากฉัน ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่หลักการก็ขอทำตามแบบอย่างของฉัน การได้มาซึ่งความรู้อันตรายเพียงใด และคนที่ถ่อมตัวนั้นมีความสุขมากกว่าคนที่ขวนขวายอยากจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่ได้ คำสอนเลยวะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ต้องไปทางนู้นมั้ง อ๋อ หมุน หมุนปิดมั้ง สวิตช์ปิดมั้งเนี่ย อ๋อ โอเค ปิดสวิตช์ โอเค ระวังนะ อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เห็นแล้ว อยู่ข้างหลัง เห็นแล้ว อยู่ข้างหลัง อยู่หลังเราเลย อยู่หลังเราเลย บิลลี่ มาเร็วใจบิลลี่ อย่าได้บิลลี่ บิลลี่ไปไกล เปิดประตูไว้เลยครับ สกัดได้ชั่วคราวมั้ง ไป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  ไปอีกฝั่งได้เลยครับ ไปอีกฝั่งได้เลย ไปอีกฝั่งได้เลย โอเค ไป เฮ้ย อะไรอะ มาเด้าโชว์ตรงนี้ เอ้ย ไม่สนใจ ไปแล้ว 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 มันมา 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 รีบไป รีบไป โดยด่วน รีบไป โดยด่วน มันมาใกล้แล้วเนี่ย ถ่านหนึ่งก้อน โอเค ปิด ปิดสองข้าง โอเค แล้วก็แทรกไป วิ่งวิ่งวิ่งมันมาเรื่อยเลย มันมาข้างหลังนะครับ อันนี้เปิดไว้เลย โอ้โห เซฟแล้วโว้ย ไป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  ดีนะพักนี้ไม่เหนื่อย วิ่งวิ่งไม่มีหยุด ไม่มีเหนื่อยอะ วิ่งได้เรื่อยๆเลย นี่นี่นี่โอเคโอเคโอเค ไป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  มันตามมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนอะ โอ้โห ฮึด โอเค ตัด ทางนี้เหรอ อ๋อ ทางนี้ครับ ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ย มาใกล้แล้ว มาใกล้แล้ว ไอเสียงนี้มาใกล้แล้วเนี่ย เปิดเร็ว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  อ๋อ โอเค มันเอ้ย มันตามอยู่ มันตามอยู่ ไม่มีอะไรใช่ไหม ก็ทำเลยแล้วกัน โอเค ดึงซะ ดึง โอเค เรียบร้อย มันร้องแล้ว มันร้องแล้ว มันร้องแล้วครับ มันร้องแล้ว เก็บเอกสารก่อน โปรดดูแบบฟอร์มการย้ายให้ดำเนินการ คนไข้วิลเลียมโฮป จากโครงการจิตเวชเมื่อ เอ่อกองกระสุนเมืองออฟนะ เซปายมาแมสซีฟในโคโลราโด นี่คือแบบฟอร์มมาตรฐานทุกท่านผ่านการรับรองหมดแล้ว ดูเหมือนว่าบิลลี่จะรู้ถึงการตายของแม่เขาเมื่อเร็วๆนี้ ก็ถูกส่งร่วมการทดลองเพื่อแลกกับค่าตอบแทนทางการเงินของแม่ของเขา และเธอได้นำเงินบริจาคให้กับคริส อ๋อ คริส โบสถ์คริสต์ที่เธอศรัทธา วันหญิงได้อ่านรายงานความฝันของเด็กคนนั้นแล้ว เชื่อว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพสูงที่การทำลองได้สำเร็จ ก็คือไอ้บิลลี่นี่แหละ โอเค ไปเลย มันร้องแล้วครับ เสร็จแน่คราวนี้ เสร็จแล้วไอ้บิลลี่ โดนแน่เลยอ่ะ ฮึบเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้บิลลี่นี่วะ ไอ้บิลลี่ไม่ยอมมั้ง มาทำทุกๆทางไม่เพื่อไม่เราปิดเครื่องระบบใช่ไหมเนี่ยเออ โอ้ย โอ้ยมึนเลย วิ่งต่อครับ วิ่งต่อ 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 วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป เอา จะปิดทำไมเล่า ไปดิ ไปเลย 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 มาข้างหลังแล้ว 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 ไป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 โอเค ปิดระบบเลยนะเดี๋ยวนี้โอเค เรียบร้อยครับ บิลลี่ตายแล้วล่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย เออ อืมมันจะทำไปทีเครื่องสุดท้ายเนี่ย ผมมาจะเอาให้ได้เลยอะ ในร่างในร่างพาหะตายแล้วไงอะมันก็เลยยังไงมาทำเพื่อสุดท้ายของมันอะ ยังไง มันเลยทำร้ายเราใช่ไหมเนี่ย เออ เฮ้ยจะสิงร่างเหรอเนี่ยเฮ้ยมันไปสิงร่างว่ะ แม่งเฮือกสุดท้ายของมันจริงๆ ถ้าไม่ไปสิงร่างนี่ร่างวิญญาณก็ตายนะครับ อ้าวร่างวิญญาณของนี่ไปอยู่ในมาเรียบร้อยแล้วอะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วมั้ง โหไม่เอ้ยเรียบร้อยแล้วอะ ออกไปจากที่นี่ <laughs> จะไปออกจากที่นี่อีกเหรอเอาโอเคเมื่อกี้มีโน้ตไว้นะครับ อ่านก่อน บิลลี่โฮปครับ จากรายงานของไข้บิลลี่เขาน่าจะอายุราวๆยี่สิบสามปีแล้วแต่หน้าตาเขาดูเหมือนคนอายุห้าสิบที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากดูมีแต่ความเจ็บปวดไปทุกทุกที่ที่ผมมองไปบนร่างกายเขา การฆ่านายน่าจะเป็นการแสดงความเมตตาอย่างหนึ่งสินะ เหรอเหรอไอ้ไม้ไอ้ไม้ไม่ไหวแล้วอ่ะตอนเนี้ยดูดิ เออ เออเออ และเฮือกสุดท้ายของมันอ่ะมันสิงเข้าร่างแล้วครับตอนเนี้ย ไอ้ไม้ติดเชื้อเรียบร้อยแล้วอยู่ในอยู่ในวอลเลเดอร์แล้วอ่ะตอนเนี้ย เออเออ ไม่ไหวแล้วเออ เออมึน เฮือกสุดท้ายของไม้เนาะ โอ้ย ขอดูนี้หน่อยนึง อ๋อนี่ใช่ไหม อ๋อ stable โอ้ warning โอเค overflow นี่หว่าไป ออกเถอะ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมันไม่ทำงานเลยเลยไปแต่ตรงนั้น นี่ไงสื่อสาร warning ไป โอ้ยออกจากที่นี่ได้แล้ว รู้ความลับหมดเลยตั้งแต่หลวงพ่อมาร์ตินกับไอเนี้ย เชื่อมโยงกันยังไงวะหลวงพ่อมาร์ตินกับไอไอโครงการเนี้ย โครงการวอลเลเดอร์เนี่ย บอกว่าน่าจะเชื่อมกันแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้ว เออ แข็งใจหน่อย เออ เรื่องสุดท้ายแล้ว อ้าวไอคนนั้นนี่หว่าที่อยู่นั้นน่ะ เออ โอ้โหนัดเดียวก็จะตายอยู่แล้วครับไอ้ไม้อะ
You
อ๋อมันยิงเพราะ
have become the host.
ว่า มันเป็นพาหะเออมันยิงตัวพาหะไง
Jesus God, what is that thing? Get it? Fall back! Fall back!
นั่นไงไอ้ตัวพาหะฆ่าต่อเลยอะ ที่มันยิงไม้เพราะว่ามันเห็นร่างไอ้ร่างวิญญาณมันอยู่ข้างในนั้นเลย และไอ้พวกพระไอ้และและร่างวิญญาณก็ไปจัดการไอ้พวกนี้ต่อโอ้โหซับซ้อนจริงเลยครับผม นี่นะครับผมนี่คือ Outlast ภาคแรกนะครับผม เกมออกมาตั้งนานแล้วสิบปีที่แล้วยังน่ากลัวกว่าเดิมเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเล่นเอ่อ Outlast Whistleblower กันต่อนะครับผมเป็นเนื้อเรื่องคู่ขนานนะครับกับกับเนื้อเรื่องหลักนะครับผมจะเป็นยังไงครับผมติดตามได้เลยครับช่องมุ้ยโอโซนครับผมเดี๋ยวพบใหม่ครับผม ใน Outlast Whistleblower ครับผมไปแล้วครับผมเจอใหม่ครับ